สวัสดีครับ Tool Service ครับ by ช่างลงกลึงนะครับ วันนี้เรามี test เครื่องจักรนะครับ รอส่งมอบลูกค้านะครับ วันนี้ลูกค้าจะเข้ามา test เครื่องนะครับ เริ่มจากงานปาดหน้านะครับ ตั้ง tool แล้วก็กลึงปอกนะครับ อุปกรณ์ในการใช้นะครับที่ช่างควรมีนะครับ คือตัวดึงเศษนะครับ ตัวเกี่ยวเศษนะครับ ตัวนี้ช่างกลึงเข้าไปถึงหัวเครื่องเลยนะครับ ส่งบ่ายนี้นะครับ แจ้ง tracking number นะครับ tracking ส่งสินค้านะครับ บ่ายนี้นะครับ เดี๋ยวทางเพจจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ รอรับสินค้าปลายทางที่บ้านได้เลยนะครับ ดูกันยาวๆนะครับ ตัวนี้ใช้มีดฟอร์มเดียวนะครับ กลึงยาวเลยทั้งปาดหน้าแล้วก็กลึงปอก ผู้ที่ไม่มีความชำนาญนะครับ ต้องควรฝึกให้เกิดความชำนาญก่อนนะครับ สวัสดีครับ Tool Service by ช่างลงกลึงนะครับ ตรวจเช็คเครื่องจักรนะครับ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ตรวจเช็คระบบไฟฟ้า ระบบเฟืองนะครับ งานกลึงเกลียวนะครับ รวมถึงระบบสายพานนะครับ การใช้งานของเครื่องนะครับ ไม่ให้เครื่องพร้อมใช้งานเสมอนะครับ ลูกค้ามั่นใจใน Tool Service ได้นะครับ เครื่องทุกตัวอะไหล่ทุกชิ้นนะครับ เรามีให้บริการนะครับ ลูกค้าแค่โทรเข้ามานะครับ เราจัดส่งอะไหล่ให้ลูกค้าได้เลยครับ test ความเร็วสูงสุด test ความเร็วต่ำสุดนะครับ เปิด test ระบบไฟฟ้านะครับ เดินเครื่องหนึ่งชั่วโมงนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้ครับ ขอบคุณครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจ ร้านเราอยู่ที่ชลบุรีนะครับ สามารถเข้ามาดูเครื่องได้เลย หรือโทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ห้า สาม สาม ขอบคุณครับ